สบายดีทุกท่านขรับเจ้าโทกไซปริซาเพจเมืองลาวเป็น CEO ของบริษัท PML 2020จำกัดมื่อนี่ฮามาพบกันเซนเก่าเซนเคยกับเรื่องเล้าดีดีวีทีกิดเฮ็ดธุรกิจเค,ครเือข่า,ายเฮ็ดจะได้ให้ประสบความสำเร็จอย่างยิง่งใหญ่เนาะซึ่งฮามากันไ like, ล่หัวขอ้วขอไล่ควบโหมาแล้วทางการศึกษาฝังไหนหศึกษาอยู่ในสอง u t u b e เนาะ PML 2020 Official และในรายการของ s อส p มห่าโปรเ ผู้ใดเขามาแลวกาขอให้ทุกท่านกดซั b ส c คร b e กดติดตามกดกระดิ่งไว้นาเนาะเพื่อบอให้ทุกท่านได้พลาดความ,มู้ดีๆสู่วิธีการสั่งธุรกิจการเป็นเจ้านายตัวเองเนาะโดยการเฮ็ดธุรกิจเครือข่ายขายตรงข้าพเจ้จก็เอาประสบการณ์ทั้งหมด10กว่าปีเนาะมาหลบร่วมแลวการมาซ้อนทิมงานอยู่แล้วเนาะคลิปที่ลงไปแต่ละคลิปแต่ละคลิปนี่ก็คือเป็นบทเรียนที่ข้าพเจ้าเอาไว้ซอนทิมงานของบริษัทเพชรบางล่าส2งศ์ เพื่อเขาไปนำใส่จริงปฏิบัติจริงแล้วก็เอาไปฟังเพื่อเป็นฐานขอมลในการเอาไปส้อนทีมงกันต่อเนาะในหัวข้อนี้ก็เป็นหัวข้อที่ดีเช่นเก่าเช่นเคยจะบอกเรื่องราวของเมทิมสองประเภทเมทิมสองประเภทนี้เมทิมคนหนึ่งเฮ็ดยังกับประสบความสำเร็จที่ใหญ่โตอีกเมทิมคนหนึ่งเฮ็ดยังกะล่มเ,เหลวเฮ็ดยังกะหายนหนะเฮ็ดยังกะไปต่อบบได้สนุกม้อมต่างสอง เมทิมเนี่แตกต่างกันอย่างไรน้องครับมาเข้าใจงงก่อนว่าในเมทิมสองสองสองประเภทนี่มีประเภทใดเน้องเมทิมประเภทที่หนึ่งก็คือเมทิมประเภทเป็นปุ๋ยสีบประพณเมทิมประเภทที่สองเป็นเมทิมประเภทยาข่ายหนามันมีสองอย่างเลยบริเวนว่าเขาเฮ็ดธุรกิจเครือข่ายเฮ็ด ได้เงินจะซื้อบอกไม่ว่าเราจะประสบความสำเร็จอย่างไงโตแต่คาว่า,าประสบความสําเร็จนี่หลายๆายคนอาจจะเฮ็ดไดเพราะว่าขนาดของความสำเร็จของแต่ละคนมันบ่นคือกันม่บะบางคนก็เอาซ้ำพ่อได้พ่อสือพ่อใจได้ไล่ได้แต่ละมือก็พ่อแล้วได้จากการคายปีได้กาไรจากการขายปีขายทรงข่อยก็ดีใจแล้วอืบางคนก็เอาซ้ำไรลลา,ลาผู้คนนี่แหละ ข่อยมีส,ม,ม,สมาชิกขาม่าขามาข่อยได้กินค้าหัวคิ้วเป็นคอมมิชชั่นค่าได้นำขอ่ำขอยก็ดีใจแล้วแม่นบล่ล่ะเออบางคนก็ขอแค่นี้แหละมมก็พอเอาซสมมีหลายๆต่ระมือนตาราวันชำหนี่ก็พอแหละพอได้พบหมูพบพวกเขาออฟฟิศเขาของการพอได้ไลฟ์สดพอได้เออสั่งซื้อเสียงสั่งตัวตนจาคล้องในโลกออนไลน์ไปนั่มแต่สีหน้าแต่บางคนก็บอกว่าเออความสําเร็จของข่อยนี่ข่อยต้องประสบความสําเร็จถึงขนาดว่า คอยสางธุรกิจไว้แล้วสร้างระบบไว้แล้วสร้างค้นไว้แล้วและมือนึงเข้าโบยู่เข้าบถา้ำเข้าไปไซสกระแดนได้หลบไนี้เนาะไปเที่ยวอยู่กับมีเงินบอสบายอยู่ห้องหมอเขากับมีเงินมีเงินในทุกง,ง่ามเพราะว่าเครือข่ายขขาคอยสร้างไว้เนาะคอยสร้างไว้สร้างบารมีไว้สร้างค้นไว้และเขาก็เดินอยู่ในระบบขคงบริษัทอยู่แล้วล้วก็มันเป็นนุ่นหนำเป็นไร่ได้เขากระเป้าเอา เราบร้ลายกับยาแต่ขอให้มีกันทุกอาทิตย์ทุกเดือนทุกวันก็ถือว่าขอแต่ให้มีได้ได้จากผู้คนทีว่ว่าคอยบงกาักก็พอแล้วเอออันนี้เห็นป่ความแตกต่างของความเสเรจคนบ่คือกันเนาะบางคนก็บอกว่าเออคอยสิขึ้นตำแหน่งสูงสุดของบริษัทใหญ่โตแล้วก็สิบ,บริหารบริษัทซอยกันแล้วก็ขับเขื่อนแล้วกินออซิลหนะ่อห้มีได้ทั้งไรไรวันไรอาทิตย์ไรเดือนไรสามเดือนไรปี มีรายใดยังขอจะเอาให้มันบดขอใชขับเคลื่อนแล้วก็สีสางตามระบบหวือขอใชมีแพสซีฟอินคัมแล้วก็รายใด้เป็นแพสซีฟอินคัมแต่ขอกระเฮ็ดงานบริหารคนซอยกับบริษัทไปให้เติบโตไปพร้อมๆกันจากตนน้วนีจนฮอดชีวิตนี้จะหาใหม่กเ็เรียเตะเป็นบลาความสําเร็จของคนที่ต่างไบบวบขึ้กันแต่ว่าอยากให้เข้าใจว่าก่อนห้าสี่ประสบความสําเร็จขนาดไดก็ตามเนาะ เฮาก็ต้องบึงเหตุเละปัจจัยเด้ว่าสิ่งที่เท่าเฮ็ดที่เท่าทำนี่มันเอื้อต่อความสําเร็จเี่าขาดวางใบบอหนะบางคนอยากมีแพสซีฟอินคัมเขาว่าแพสซีฟอินคัมก็คือรายได้มาเข้ากระเป๋าเฮ้าโดยที่เฮาบ่ไดทางานเนะโดยที่ระบบทางานให้เฮาเครือข่ายคนที่เฮาสั่งบว้นี่เฮ็ดงานใ้เฮาเฮาก็มีรายได้แพสซีฟอินคัมโดยการเฮาเห็ุงานหน่อยที่สุดแต่มีรายได้กลับคืนมาอันนี้คือสุดยอดสุดยอดของธุรกิจครือข่าย สุดยอดของนักตรีทิาใคแต่ละคนที่เขาต้องการกับต้องการสิ่งนี้คือแพสซีฟอินคัมคือเฮตดเล้วสร้างไวเลียวเนาะยุดทําแต่ละด้มันบหยุดเนาะหลายคนก็อยากได้ประมาณนี้แต่ว่าอยากให้ทุกท่านเข้าใจว่าก่อนทันจะได้แพสซีฟอินคัมตามที่ทันขาดวางใ้ทันก็ต้องสร้างเหตุและปัจจัยให้มันสอดคล้องกันเนาะให้สามารถสร้างทีมสร้างทีมแะครับขับเคลื่อนทีม ดูแลทีมหักษาทีมพัฒนาทีมบริหารทีมนี่ให้เป็นขันเป็นตอนที่สามารถที่จะเอื้ออำนวยสามารถที่จะทรง้นให้ตัวเองะนะไปสู่แพสซีฟอินคำใดเออสนันคำเบาทั้งหมดนี่เขาจะเป็นจริงตัวเมื่อว่าท่านต้องสามารถเป็นผู้นำทีมใดนั่นเองผู้นำในที่นี้บอมเอนอยู่ที่ตำแหน่งได้ทันให้อยู่ที่ภาวะคอมเป็นผู้นำภาวะสำคัญที่สุดเนาะ สปิริตนี่นะคิดวิญญาณของเขาเนี่ต้องเป็นผู้นำคือเป็นบุคคลที่เป็นไอดอลกับผู้คนอื่นใดเป็นบุคคลที่เป็นแบบอย่างในทุกๆดา่านอ่าเป็นแบบอย่างทั้งด่านทัศนคติความคิดคำวาา้าการกระทำบุค,คลิกภาพทุกๆอย่างที่แสดงออกมาต้องมีภาวะมีมีภาว,ภาวะควบเป็นผู้นำและ คนอื่นเห็นปึบเนี่ยมันจะเป็น power อยากให้คนอื่นนี่เดินตามอยากเป็นคือฐ่านอยากมีหลักศาสนาอุปนิสัยความคิดทัศนคติบุคลิกภาพทุกๆอย่างเลยถ่านเป็นนี่เป็นแบบอย่างเป็นไอดอลให้กับหลายๆคนอยากเดินตามอันนี้เคลื่อนไปผ้นาอย่างแท้จริงเออแต่หลายๆคนมาอีกเห็นโมเป็นผ้นําแล้วก็เอ้ยเกิดวามอยากเป็นคือเขาเนาะเอ้ยเขาอยากเป็นแบบนี้ดิแไปก๊อปปี้เขามา กอปีเข้ามาการยางกระเดินก็ปีเป๊ะแต่ว่าม่มีคนเดินตามม่มีคนัทธาม่มีคนอีเขตนำาัมีคนอยากาขับเขื่อนนำ้ำมีแต่คนบ่อพื้นมี่คนดูถูกมีทต่คนนินทาก็มีเด้เป็นยังคือเป็นสัตว์นี่ขับไปจอดกับพ่อคนประเภทนี้ไล่หลายมาสมาัครเขตธุรกิจเครือข่ายมาสมาัครบพอเดือนเนาะอยากเป็นเหมือนกับคนที่เขาอยู่มาแล้วสามปีหาปี เอออยากเป็นมันบบผิดทันแต่ว่ามันผิดตรงที่ว่าอยากเป็นแล้วก็กปีตอนนี้เข้ามาแต่ว่าทันก็ปี้ไดแต่บุคลิกภาพภายหนอกเนาะแต่ว่าทาาัศนคติทันกับบริก๊อปีคำเบาทันก็ปีมากกัจริงแต่ว่าเวลาท่ทนสื่อสารกับทีมงานของทันน่ะคนทั่วไปเขาบริด้ออนซอนเนาะว่าเขาบ้าเกง่งหรือบบเกง่งเขาบริด้ออนซอนว่าจะมีความสุดยอดขนาดไดนเนาะแต่คนเขาจะเบื่องที่ผลลหลับว่า ตัวท่านเนี่ยสำเร็จได้จังใดตัวท่านเนี่ยเฮ็ดแหละท่านสำเร็จตัวท่านเนี่ยสามารถพาคนสำเร็จมาเด้๋ยวจคน้นแล้วมีไพยเนที่เดินตามท่านแล้วก็มีเงินมีทองไหลเขาบัญชีเขาเบิ่งจากพลหลับคนเขาบอกออนซอนว่าเจ้าสีเฮ็ดยังมาก่อนลำบกากแต่เขาไม่สนใจเขาเบิ่งพลลับเจ้าก,ก่อนตอนนีว่าท่านมีอย่างสำเร็จเอียงเดียเดยเด๋ยวนี้ยเอียงสีหนาภาพภูมิใจเอียงหนาเดินตามถามว่าท่านมีความสําเร็จจริงเป็นหุบธรรมแล้วสินะห ล้างจน,นัหนท่านจะบอกจะไหนจะสื่อสารจังหดจะผาเห็ดอย่างโคนเดิอนตามมดได้บอกแต่ว่าคนโซล่าแห่งเข้าเจาคิดพิษก็ปีพิษเลยเห็ดถ่ตัวเองนี่ตกหิวตกทางหายนะไปแลละก็มีแทนที่ว่าฉีดจะเหื่อนหงื่อจากการกอปปีคนสําเร็จกลายเป็นยิ่งกอปปียิ่งลมเหล้วตัวนี้สาคัญสุดเพราะว่าท่านกอปปีแต่พ้นได้หับของเขาดีๆมาแล้วท่านอยากเป็นตอนนี้ แต่ว่าท่านบริไปกอปปีไปเบืองเหลืองล่าประวัติชีวิตเขาว่าเขาลำบากยังเน่เขามีวิธีแก้แก้ปัญหาเกณไหทุกคนเขามีอุปสรรคมีปัญหาในชีวิตมดเขามีความถ่อมีความเจ็บความปวดมีการล่มลุกคุกขันทุกคนมีมดต่างแต่ว่าคนสําเร็จเนี่ยเวลาล่มเล้วเขาหีบลุกเวลาล่มหีบลุกแล้วก็เดินต่อล่มแล้วก็ลุกลเดินต่อแล้วก็มุงมันจนที่เป่าไม้ที่เขาตังไว้เท่านั้นสุดท้ายเขาเก่งสำเร็จ แต่พ่อคนอื่นเห็นเขาสําเร็จเดี๋ยวคิดว่ามันง่ายมันเป็นได้ง่าย,ายๆแบบนี้แหละเออแล้วก็ไปเบิ่งแต่ความสาเร็จของเขาแล้วก็เอออยากเป็นแบบนั้นแล้วก็มาแต,งต่งตคือเขาเบาเหมือนเขาย่งางคือเขาแต่ว่าเวลาเจออุปสรรคเจอปัญหาเออมาเจา้าเจ้าแก่ใครบ่ได้เจ้าบ่ฮสใบใูสิแก่ไใครเจอนสุดท้ายมาฆ่าอีกูฆ่าบุคลิกภาพที่ตัวเองต่างใบไหนฆะ่า ค่าแบบอีโก้จะของสุดท้ายมาหาเหตุผลซัพพอร์ตเพื่อจะล่มลึกเพื่อจะบาเอาเพื่อจะนี้แหละธุรกิจเครือขา่ายที่บ่มอสมบ่อยดอกเพราะว่าอย่างคนอื่นบ่เดือนตามทีมบ่มีมันสิม,มีเงินมาทั้งได้ยางให้เข้าใจว่าเนะการเธุรกิจเครือข่ายนี่สำคัญในสุดเฮาจะประสบความสำเร็จมันบอกถึงว่าการมีภาวะอคามเป็นผู้นำเนาะเขาต้องมีภาวะคคามเป็นผู้นำที่เห็นได้ชัดเจนและ ภาวะโคเปนผู้นำนั้นต้องเป็นสิ่งที่ผู้อื่นอยากเดินตามอยากไปนำอยากให้ทันสอนอยากให้ทันพาสำเร็จเหมือนกับหลายๆคนที่ทันพามาแล้วเจสีนาเขาเขาต้องบึงแบบนี้ก่อนเนาะแสดงท่าบูเบิงว่าภาวะผู้นำหรือาว่าคเปนผู้นำมีจมดจู่สองวิสองสองประเภทด้วยกันที่ทันต้องแยกแยและก็รต้องเป็นสิ่งใดที่ทันเป็นมาแล้ว เนาะแล้วก็สิ่งได้ที่ฟังบางแหลวมันนี้มันโอเคมันดีอยู่แล้วท่านก็บักซาไว้ต่อแต่ถามว่าเอ้ยมันบอดีด้นี่มันไปมันเป็นเส้นทางลงเหี้วด้นี่นะมันไมพาทิ้งงานเท่านี้ตกเขียวตายหายหนะม่โทษได้นี่เขากับพยา,ยามปรับตัวเนาะก็คือสองประเภทก็คือประเภทที่หนึ่งคือผูนําทีเป็นปุยสิวภาพผููน้าทีนปุยสิวภาพหมายก็ว่าผูนําที่คบผูใด สางผู้ใดปั่นผู้ใดแล้วผู้นั้นจะเลื่อนหงื่อผู้ผู้ใดมาหาเราผู้ใดมาหาเรานะเนาะมืดมากก็ตามมหาเราจะสาว่างขึ้นไปผู้ใดสาว่างอยู่แล้วมาหาเราก็ยิ่งสาว่างขึ้นไปอีกเห็นบก่กผู้นำที่เป็นปุยศิวภาพนี่ก็คือหักษาทึงดินหักษาทึงพลปูบำมุ่งหักษาทึงผืชพันธ์ จเจริญงอกงามหลายสิบปีหลายปีปดินก็อุดมสมบูรณ์ฉะนั้นผู้นำที่เขาเป็นปุวิภาพเขาจะหักษาถึงบริษัทหักษาถึงสถาบันหักษาสินค้าหักษาแพนการตลาดหักษาระบบ,บขับเคลื่อนของบริษัทให้ไม่ควมเจะเิญห่งเหือ่อโดดเดินแต่กระโด่งดังมันคงตลอดไปและเขายังสามารถที่จะ ไปสวยเหลือทีมงานของเขาที่เขาปลูกเองทำเองบริบัติหักษาเองจะรุ่นหุงเหืองบุตุคดและกระปั้นคดของเขาไตอ,องค่อรนะี่ให้เป็นบุคคลแบบอย่างเป็นไอดอลให้กับคดอีกต่อต่อไปหลายสวนอยู่คดเขาเป็นบอกําเนิดหรือเขาเป็นห่วงงานผลิตผู้ประสบความสําเร็จผู้นําที่เป็นปุ้สิบภาพเนี่ไปทั้งได้กระซื่นใจไปทั้งได้แพทยกระยักให้ไปนําไปทั้งได้แพทยกระยากขบเบกา,า,กากระไพแพทยกระยักอยู่นํา ไปปุ๊บภพยก็อยกคทายหูปะนํำแพ้ก็อยากกอดแพ้ก็อยักทายหูแพ้กระยากยับมออือแพ้กระยักสัมผัสไพ่กระถือเราเป็นไอดอลเพราะว่าเราปั่นคนสเร็จหลายๆคนไพ่ก็อยักอยู่ทีมของเราเนาะเราก็จะเป็นตัวที่ดึงดูดคนนี้เขาไปอยู่ทีมนี้ยางมากมายมหาศาลเพราะไพ่ครบเลเยินไพ่ครบแลยมีความสุขไพ่ครบแลวก็ได้พลังมาได้พลังได้แห่งจูงใจได้ เป่าไม้ชีวิตแล้วกได้วีซ่าต่างๆที่เพิ่นซอนให,ห้ร่ังให้เฮ้าีนสามารถที่จะมาสาังชีวิตเท่านี้ประสบความสําเร็จเห็นบอกสน,นั้นผู้นําที่เป็นปุ้ยสิวภาพไผก็อยักได้ไผก็ยกอยากครบพอคบแล้วอุ่นใจคบแล้วมั่นใจคบแล้วเชื่อใจคบแล้วประสบความสําเร็จและ ผู้นำที่เขาเป็นปุชีวภาพเนี่เขามีจิตที่บริสุทธิ์เนาะที่เขาจะมุ่งมันอยากสางคนและกระสางหาเห็นเป็นประจกักษ์คิดในขนของเขาที่เขาสัมผัสกับมีรใดๆกันทุกคนพูมมใจพอใจมีรใดๆนี่บอกไหมว่ามหาศาลเหลืศเลือเพอร์เฟกต์บ่จะเป็นขนาดนั้นเพราะว่าอย่างเพราะว่าคนแต่ละคนเขามาเน่ยมันมีความสมมารถที่บอเท่ากัน บางคนกับควมสมัติน้อยนึงบางคนกับควมสมัติหลายคนที่มีควมสมัติหลายเขาก็มีรายได้หลายคนที่มีควมสมัติต่อยเขาก็มีรายได้น้อย,อยแต่ว่าขอแต่ว่าครบผู้ใดน,นะผู้นั้นก็มีรายได้ตามความสมัติของเขาบรมเณมาผุบมาว่างตัวให้คนอื่นอดซอดให้คนอื่นหยองหยอดสรรเสริญแต่ว่าภัยเขามาหากับตายภัยเขาหากับ บรประสบความเสียดจังศีข้าเบือข้าวบือเอินบ่าผู้นำที่เป็นปุยศิวภ,ภาพเห็นบ่ฉะนั้นถ้าอยากประสบความเสียดที่ใหญ่โตโมโหฬารน,นี่ท่านจงเป็นผู้นำที่เป็นปุยศิวภาพเนาะท่านคิดภาพซิปุยศิวภาพก็แล้วกันเนาะหนึ่งราคาเนาะราคาราคากระสูงผาบหลักเฮาตรงมีราคาสองกับแมนคอจะลงดินลงดินไปปุ๊บนี่ปุยศิวภาพนี่จะปั๊บดินก่อนให้ดินนั่นอุดมสมบูรณ์ เละจังไปดูแลบริบติหักษาบำรุงพืชพันธุ์ห้เจเลื่อนงอกงามเมื่อเจริื่นงอกงามแล้วเนาะล,ล,ลงปุ๋ยเธอเดียวอยู่ในเหงาเลยเห็นบอกดินก็สมบูรณ์ต้นไม้ก็สมบูรณ์พืชพันธุ์สมบูรณ์ออกหมากออกดอกสมบูรณ์หมดอันนี้ด้เขินว่าปุ๋ยสิบาา่ผาปไยๆกับตองการเนาะอันนี้คือผู้นำประเภทที่หนึ่งผู้นำประเภทที่สองแมนผู้นำทีเป็นหญ้าขายหยา หมายความว่าผู้ได้มาคบผู้นั้นตายเข้าใจปะเออขนาดบอกมาคบกันย่ำกันยั่งนั่มไปเหยีมูตายนี่นะเออก็คือผู้นั่มซักแต่ว่าอยากเป็นผู้นั่มเนาะรปเพียดนีอยากอยากบ้างตัวเองใหญ่โตมีอีกโก้คำเบาคำ่าเป็นคนทีคนอื่นบ่อยากเดินตามแต่ว่าตัวเองอ่ะเดินไปตามหาคนอื่นเพื่อไปว่างอำนาจว่ากูเป็นผู้นั่มมึงกูเป็นผู้นั่องค์กร มึงต้องฟังกูกูใหญ่ที่สุดกูมาก,ก่อนแล้วก็พอเขามาขบมายังปึบแหละแต่ใช้ขอมูลหนึ่งทัศนคติทีบดีคำเบาทีบดีความคิดบดีการกระทําบดีนาะบดีต่อ,อยางเบาลบพวกนี้คิดลบต่อบริษัทคิดลบต่อแผนธุรกิจคิดลบต่อสินค้าคิดลบต่อระบบการขับเคลื่อนคิดลบเบาลบคนเดียวพอทันพอเอาคำเบาเอาความคิดดังกล่าวนะี่ะ ไปใส่สมองให้กับลูกทีมไปใช่สมองลบๆบบบบบบหายห้ำมาชิกของตัวเด่นคิดลบตามผู้นี้บ่มีความสุขผู้ใดไปคบผู้ใดไปแบบมาหาสูงนะไม่นะตายปู้ทุกคนไปต่อบ่ไดดความคิดแต่ละมือนีสมองนมเนี่ยบ่มเพาะเตี่ยวมินม้นมิ้นเนี่ยวห่อนห่อนเนี่ยวบ,บ่เป็นตะขบ บ,บ,บ่มีทางประสบความสำเร็จผู้นี้บ่มีความสุขแต่ละมือนี่จะวางแผนเหลือไปเอาเปรียบคนอื่นไปเอาเปรียบลูกทีมเขาเอาเงินมาให้สิตใจซื้อสินค้าเอาเงินเขานี้แล้วก็บอกว่าเงินเงนคืนอโอนให้บริษัทนะเด้บริษัทของบ่มีของบม่มาที่จริงบ่มนเนะบ่บริส่งเงินในบริษัทเงินอยู่ในมันหมดมันก็บ,บ่มีทางประสบความสำเร็จแล้วก็แต่ละมือ ปากห่วงใหญ่ปากโทหาลูกทีมเนี่ยห่วงหญ่และขิดหอดแต่ใจนห่วงหยอดถามหามีหยอดบอ่อมีหยอดบอ่อตามหาหยอดถามบมี่แล้วก็บอกให้เสิมงานเพื่อนยวะทิมงานผู้ใดดีน้าผู้ใดแบบเข,าข่าคางเพิ่นเพิ่นก็นดีน้าแล้วก็บอกพื้นคนอื่นบอกพื้นทิมงานมาให้อีกคนนึงเฮ็ดให้ทิมงานพิดกันเองทะเลาะกันเองไหนอันนี้เพื่อนว่าผู้นําที่เป็นยาขยะ คือถึงยาขายยาก็แล้วกันยาข่า,ยยาี่ยเขาจะเฮียลงผืนเนาะถือยาได้ก็ตายอันนั้นถึงบวเป็นหยาก็ยังตายนะเออผู้ได้ไปไก่ก็แม่นออกหอดออกข้นไปต่อบ่ได้เออทีมงานตายหมดแล้วมันสิมีความสเสจได้จจะไหความซาใจของผู้นำประเภทนีก็คือได้มีคนคิดหลบๆแต่ละคนนี้มาหุม่มหอมเพิ่นมารุ่มมาหุม่มมาหอเพิ่นเออแล้วมาเข่าขางเพิินแต่ละมืเว่ากันปุ้ย เบสบ๊สัตตาต้นศิสรูออกมาข้างนอกบบาพื้นแต่ละมือเบาพื้นนิ่นท่าว่าให้ภัยคบกับบดีเบาเสียดเบาซอเหยียบย่ำผู้อื่นคิดลบเออเบาลบทุกอย่างก็คือเป็นผิดเป็นภัยหมดคันประเภทนี่นะบบกยืนนุ่งเหื่อทุกทัดเขาเฉียดธุรกิจแบบสาบสวยคือเอาตอนนี้ให้ได้ตัวพราตัวกับตัวพ่อตมกับตม หอมเง้นนี้แล้วก็ง่า่ขายไปบนไม้แล้วก็ไปบอกคนอื่นมาเตรียงคักตรียสุดยอดไปบริษัทอื่นบริษัทอื่นบริักก็เอาไปอีกก็ไปใช้ก็ปกเป็นยาขายใหญบนอันชุดท้ายมาตายไปหมดองค์กรเนาะบอมีทางประสบความสําเร็จไปสังเกตตำรวจว่าหลายๆคนที่เขาเหตุธุรกิจบประสบความสําเร็จนี่บ่ได้เน้นที่การสางคนบนน่ได้เน้นที่การปลูกต้นคนนะั่นะห้เขายิงใหญ่อลังการบอสางคนนะกูสิเอาอย่างเดียวเลยนะ กูเสิเอาอยางเดียวไปตัวไปต้มคนอื่นแล้วก็เอายอดมาปุ๊บแล้วก็บริโภคคนเดียวกินใช้ป่าคนเดียวจบทีมงานบ่มีไฟได้สุดท้ายมาทีมงานนีหมดแล้วก็คิดลบเบาวลบพวกนี้ว่าจะเลือ่อนเนาะให้จำเวลาผู้น้ามันมีสองประเภทนี่แหละหนึ่งก็คือเป็นปุ๋ยชีผักสองก็คือเป็นยาขายนท่านจะเป็นประเภทใดท่านกับเป็นคนเหลือกาเองเนาะความจะเดนินหุ่งเหืองกระเบิงเอา บางคนก็บอกเป็นยาขายาก็ได้มันก็มีคาเขามันยาขายาป้าไหวซื้อมุญยังซื้อมาขายยากระเมนแต่ว่าบระเมนในที่การเหตุงานกับคนอันนั้นคือขายอันนั้นคือยาขายยาที่เอาไปขายยาอิลิเออ,อันนี้เจ้าเป็นผู้นาที่เปรียบทเ,เทียบเชื่อว่าชิเป็นปุ๋ยสิวภาพหรือเป็นยาขายานยาแน่นอนว่าถ้ทาท่านเป็นผู้นาที่เป็นยาขายญยานี่จังไดท่านก็ไปบรอดจังไดก็บว่มีทางประสบความสําเร็จจังไดมือหนึ่งท่านก็สิ บ่มีไผ่ตามจกคนบ่เรือไผ่ช่วยถ่ายมากอะทานกะสิล่าโลกไปจากธุรกิจขายแหละโลกในธุรกิจขายบ่มอ๋กับท่านท่านบ่มอ๋กับการเหตุกับคนท่ันมอ๋กับการไปแบกปุ้ยไปแบกสินค้าเลาะไปเป็นกรปักรอเออก็ับเป็นม่คข้าขายในตลาดเวลาเขาไปสื่อต่อราคาดากันเต็มตลาดเป็ดปากตลาดอันมอสมกับท่านเนาะแต่เขาใช้มาเหตุเป็นนักบริหารเข้า่าบริหารนี่ก็คือให้เข้าใจทฤษฎีเข้า่าบริหารผู้บริหารคือ ผู้ที่สามารถทำงานใดหนึ่งสาเร็จได้โดยส่มือของผู้อื่นคาว่าสายมือของผู้อื่นก็คือท่านสมัรถบริหารจัดก,การคนใดนั่นเองเพราะคนเขามีมือท่านใช้มือเขาทํางานโดยที่เขาพอใจทํางานให้ทนันและประสบความสำเร็จตามประมาณที่ต่างไววภารกิจสำเร็จแต่ว่าท่านเพียงแต่ใส่สมองคําเบาสมองคมคิดและคําเบาสามารถบริหารจัดก,การและให้คนหักท่านและเขาพร้อมหรือจะเอามือของเขาเนี่ยมาทําภารกิจนั่ยให้ทันสําเร็จ ไปด้วยดีฮะคือเ,เขาเอ็นว่าหนักบริหารหรือเอ็นว่าผู้บริหารนั่นเองเนาะแต่ก่อนฉอดผู้บริหาระดับนั้นเป็นผูน้นำผ้าให้ได้ก่อนผูน้นำผ้าหรือว่าผูน้นำทีมนี่คือผูท้ที่ลูกทีมนี่พ่อใจอยากเดินตามบ่ให้เขามีไว้โอ้ตายแล้วเบสบใจโอ้ตายแล้วเขาอยู่ทีมนี่ว่าตายแล้วตายแล้วไปบ่ได้ดอกเดีย๋ยนี้โอ้บังแม่เขาหักแต่คอนข้องเขาไม่ทีมคอยเนี่ยโอ้ยบ่าวต้องคอยจักดีบ่ เขาหักในคนของเขาซ้ำสีเขาหอดเ้าไหลนี่ยากยากไม่ทิ่มเพขี่คุยในแสดงว่าท่านกําลังซอแววเป็นยาขายนาอยู่เนาะปับตัวด่วนท่านเามีแต่สองขอเท่านั้นให้เป็นเลือกเอาสิเป็นผู้นาเป็นปุ๋ยสิบภาพหรือเป็นผู้นาที่เป็นยาขายาท่านเท่านั้นเป็นคนกําหนดท่านเท่านั้นเป็นคนเลือกและท่านเท่านั้นเป็นคนปฏิบัติตัวเองเนาะถาท่านเป็นผู้นาที่เป็นปุ๋ยสิบภาพ และท่านเฉลี่เลื่นหงเหือง,งและเติบโตแน่นอนกับธุรกิจเพชรบางลาวสอ่ว2020จำกัดนีเนาโบริษัทเท่าเน้นมุ่งเน้นพัฒนาคนสางคน,ม,คนมุ่งเน้นสางคนกรสางหยอดฉะนั้นในเมือเขาจะไปสางคนให้ใดลอยคนพันคนเมื่นคนแสนคนไต่องค์งกรหรือในระบบบริษัทบริษัทต้องการผู้ที่ จะเป็นปุย๋ปปปนนสยส,ส,ส,สีวภาพเท่านั้นพอเขาจะไปปลูกต้นใหม่ที่เป็นต้นค้นนี่ใครจะเลื่อนเติบโตซอยบริษัทใดท่านจะมีแพสซีฟอินคมใน P L 2 0 0หอือว่าในบริษัทเพชรบางเล่าของเขานี่เนาะท่านต้องเป็นผู้นําที่เป็นปุ๋ยชีวภาพเท่านั้นเนาะฉะนั้นท่านจงเพียนหูและกระปั๊บตัวเองให้ท่านแต่ไม่ให้เข้าใจเรื่องเล่าของสองผู้นำเลยก่อนคือผู้นาเป็นปุ๋ยชีวภาพกับผู้นําที่เป็นยาขายเท่านลองประเมินด้วของเอง เราสังเกตจากของเองว่าท่านกําลังมีความคิดแบบไหนถ้าท่านมีทัศนคติที่เป็นลบความคิดลบคําเบาลบการกระทําลบบุคลิกภาพเป็นลบลบลบต่อสินค้าลบต่อบริษัทลบต่อนโยบายบริษัทลบต่อแผนธุรกิจลบต่อระบบการขับเคลื่อนถ้ามีแนวคิดลบอยู่เบาลบอยู่ยังมีโอ้ยโอ้ยโอ้ยอยู่ท่านกําลังเข่าคายย่าขา หน้อหรืออยากขามะร็นี่แหละนอให้เขาใจนออืมต่ถ้าผาผู้ได้เออคอยก็คิดบวกเขาก็ทำบวกคอยก็โอเคอย่างเดียวคิดบวกอย่างเดียวลุยบวกอย่างเดียวเออมิยังกระจำนาโยบายบริษัทมาดีเสมอดีพยาค่ะดีพยาค่ะแล้วเอานโยบายดังกล่าวนี่ระสคงต่อต่อ,ตอทีมทุกคนตอไดนระับนโยบายเดียวกันจากบริษัทพันตัวท่านท่านจะประสบความสำเร็จในบริษัทเพชรบุญลาอย่างยิ่งใหญ่แน่นอนเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปคลิปนี้เขาเป็นยอดทงไสเพชรใสเพชรบุญลาวข้อกาขวัตสบายดีทุ Submit that you're just a.